แห่มู่ลี่กัปตันจีบมายด์หลังหลุดวลีเด็ดสุดหล่อเจ้าชู้เว่อร์อีกครั้งในรายการดังค่ะ จากประเด็นข่าวดราม่าร้อนโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะคะหลังตกเป็นข่าวนะคะว่ามีความสัมพันธ์กับมายด์พริตตี้สาวสวยทั้งที่ตัวเองเนี่ยแล้วก็ฝ่ายหญิงด้วยต่างมีแฟนกันอยู่แล้วจากกรณีที่เกิดขึ้นนะคะปรากฏว่ามีชาวเน็ตมีการโยงไปถึงบุคคลอื่นอีกมากมายที่ไม่ใช่แค่นักร้องดังรายดังกล่าวค่ะแต่ปรากฏนะว่าก็คือมีชื่อของกัปตันทีมฟุตบอลของเกษตรศาสตร์ FC อย่างคุณบอลจักรพันธ์พรใสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยมีการกล่าวถึงนะคะว่านักเตะอดีตดีกรีทีมชาติไทยเคยตามขายขนมจีบสาวรายนี้อยู่เหมือนกันซึ่งเจ้าตัวยอมรับผ่านรายการโหนกระแสว่าเคยจีบจริงแต่ได้ห่างกันไปแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนก็ตอนที่เป็นข่าวดังไปแล้วแต่สิ่งที่ทำให้หลายๆคนนะคะแชร์กันสนั่นหวั่นไหวไม่ใช่เพราะว่ากัปตันทีมคนนี้เนี่ยเคยจีบสาวมายด์แต่เป็นเพราะว่าประโยคการให้สัมภาษณ์ที่ว่าถ้าหากรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้วก็จะไม่คุยแต่ถ้าตัวผมเองเนี่ยมีแฟนผมอาจจะคุยผมไม่ชอบทำร้ายผู้ชายด้วยกันประโยคเด็ดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเกิดไวรัลขึ้นอีกแล้วค่ะเมื่อทางด้านของนิกกี้ณฉัตรนักแสดงและพิธีกรชื่อดังได้แชร์แบนเนอร์คำพูดของกัปตันจักรพันธ์ที่ได้พูดผ่านรายการของนิกกี้แบบหล่อๆว่าเลิกเจ้าชู้ได้ไหมเธอก็เอาฉันให้อยู่สิบอกเลยนะคะว่าแป๊บเดียวเท่านั้นแหละกดไลค์กันถล่มทลายกว่าครึ่งหมื่นแถมแชร์ไปกว่า900ครั้งซึ่งเมื่อลองเข้าไปดูคอมเมนต์นะคะต้องบอกเลยว่าอึ้งเอามากๆเพราะว่าทำให้รู้เลยนะคะว่าเรากำลังอยู่ในสังคมแห่งการมูลี่กันในที่สาธารณะจริงๆค่ะเพราะบอกเลยค่ะว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยถ้าเป็นเราโดนเนี่ยก็คงเจ็บปวดน่าดูนะคะก็เดี๋ยวจะขอหยิบยกมาบางส่วนแล้วกันนะคุณผู้ชมว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยเขาพูดว่าอะไรกันบ้างอย่างคนแรกเลยค่ะแสดงความคิดเห็นบอกว่าสภาพนี้ไปไกลๆค่ะไม่ตามกลับแถมทีวีให้ไปด้วยดอกแรกไม่เท่าไหร่ดอกต่อไปนะเขาบอกว่าสภาพแบบนี้ก็ไม่น่าเจ้าชู้นะครับประโยคสั้นๆแต่ใครโดนคงจุกไม่น้อยค่ะส่วนคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าตรรกะความคิดวิบัติเจ้าชู้เขาไม่ได้ดูเท่นะเขาดูว่าแล้วก็เป็นรูปจระเข้ค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าปิดท้ายหมายถึงอะไรดูเหมือนจระเข้หรือเปล่านะคะอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะโจมตีไปที่กัปตันอย่างเดียวค่ะบางคนก็โจมตีไปที่รายการของหนุ่มนิกกี้ในทำนองที่ว่าตั้งใจตัดคำพูดเพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาโจมตีกัปตันหนุ่ม ว่ามึงชวนเขาไปออกแต่ไม่น่าตัดมาทำแบบนี้ จะเอาแต่ยอดไลค์คอมเมนต์ไม่ควรนะนิกกี้ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายหลายพันความคิดเห็นค่ะ ทางทีมงาน PEAKTime นะคะก็จะขอหยิบยกมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยก็คือแซะจักรพันธ์หรือว่าเอาง่ายๆก็คือคอมเมนต์มูลี่กันซะส่วนใหญ่ ยังไงก็พยายามเบาๆกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม เข้าใจว่าบางทีเนี่ยการมูลี่คนอื่นเนี่ยมันก็สนุกซะเหลือเกิน เพราะทีมงาน PEAKTime ก็มูลี่กันเองอยู่ตลอดทุกวันค่ะ การมูลี่คนอื่นนะคะ คนที่ไม่รู้จักแถมยังในที่สาธารณะ จนทำให้เขาเกิดความอับอาย บางทีมันสนุกมือนะสนุกปากเราเองเนี่ยแหละ แต่คนที่โดนเขาอาจจะเป็นทุกข์อยู่ก็ได้ค่ะ เพราะยังไงการมูลี่กันก็เอาแต่พองามนะคะ เดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนเงินในกระเป๋าตังค์ที่ช่วงกลางเดือนปลายเดือนมันมีน้อยกันอยู่แล้ว ด้วยความปรารถนาดีจาก PEAKTime ค่ะ